เป็นโรคปวดหลัง ไม่ต้องกลัวว่านอนกรรมฐานแล้วจะง่วงนอนจะทำให้ขี้เกียจรับรองว่าไม่แน่นอน แต่ขออย่างเดียวคือ อย่านอนกรรมฐานด้วยที่นอนที่สบาย แต่ถ้าเราปฏิบัติ หลังจากที่เลิกงานมาแล้ว หรือปฏิบัติก่อนนอน นอนที่ที่นอนที่สบายได้เลย และก็ไม่ต้องกังวล ถ้ามันจะหลับก็หลับไปเลย มันจะหลับด้วยอำนาจสมาธิที่เราพยายาม ที่จะทำให้จิตใจมันสงบ หรือการมีสติที่ไม่ต้องชัดเจนใดๆมาก นี่แหละมันก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน และมันก็เป็นการฝึกสมาธิให้เราไม่ฟุ้งซ่านจะได้ไม่ฝันอะไรที่มันไม่ดี หรือฝันอะไรยุ่งเหยิงไปหมด เหมือนกับเป็นการที่ทำให้เรานอนหลับไม่สนิทนอนหลับไม่ได้คุณภาพ เพราะเรื่องราวที่ค้างอยู่ในหัว มาทำให้มาปรุงแต่งจิตตอนที่กำลังหลับฝันอยู่กำลังหลับอยู่นั่นเอง ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าการนอนสมาธิจะไม่เป็นการปฏิบัติธรรม หรือไม่ให้เกียรติพระรัตนตรัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านก็แนะนำผู้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูก เรื่องคอบ่าไหล่หรือการเจ็บปวดเรื้อรัง ปวดหลัง ปวดขา ได้นอนกรรมฐาน แต่พยายามนอน บน ที่นอนที่ไม่ได้สูง หรือไม่ได้ยัดด้วยนุ่นหรืออะไรแบบนี้ ก็จะทำให้เราได้ดามหลังด้วย มันเป็นการที่ได้ยืดเหยียด หรือได้ยืดกล้ามเนื้อหลังด้วย มันจะมีความเจ็บปวดตึงๆ ขึ้นมา นั่นแหละมันก็เป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นเวทนาที่ชัดเจน เราจะขยับได้ ด้วย เราจะพยายามที่จะขยับเนื้อขยับตัวเหมือนทำกายบริหารก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องอดทนกับเวทนา เราใช้อิริยาบถ เปลี่ยนแปลง หรือขับไล่ทุกขเวทนาได้เช่นเดียวกัน อันนี้สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องอดทนกับเวทนา เราก็ได้ สมาธิกับเวทนาที่ย้ายจุดไปจุดต่างๆ เดี๋ยวก็ปวดที่หลัง เดี๋ยวก็ปวดที่บั้นเอว แบบนี้เป็นต้น มันก็ทำให้เรามีสติ มีการเจริญสติที่ย้ายการรู้ ย้ายจุดรู้ มีความตั้งมั่นตื่นรู้ขึ้นมาของตัวรู้ของตัวสติได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ให้พยายามนอนกรรมฐานไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปวดเรื้อรัง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ